ดื่มนมนี่สิหนู อร่อยนะ
ขอบคุณครับ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยครับ
สัตว์ประหลาดของฉันต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้น <laughs>
ตอนนี้เด็กๆบนโลกมีอาการท้องเสียเป็นจำนวนมาก
ตรวจสอบทีว่าเกิดจากอะไร
รับทราบ พบแล้ว
เกิดจากอะไรอ่ะ
ตอนนี้มีชายคนหนึ่งคอยแจกนมให้เด็กๆ คาดว่าเป็นนมปีศาจ
ทำไมยายต้องมาท้องเสียตายด้วย
พึ่ง พึ่ง พึ่ง
ฮะ มีอะไรหรอ
ยืนเหม่ออะไรอยู่เนี่ยเราต้องเตรียมรับมือกับพวกปีศาจนะ
ตอนนี้ระบุตำแหน่งของปีศาจได้แล้ว มันคือ Milkwalker
งั้นส่งเราไปตรงนั้นที
ทุกคนพร้อมปฏิบัติการ
รับทราบ นั่น มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ทุกคนระวังตัวด้วยนะ เฮ้ย พลังของมันมีฤทธิ์เป็นกรดทุกคนระวังตัวด้วยนะ
รับทราบ
ทำไมเรายิงมันเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นไรสักทีอะ
นั่นนี่ดีม พึ่งยืนทำอะไรอะ
ทำไมเรายิงเท่าไหร่มันก็ไม่ตายสักทีอะ เราหาจุดอ่อนของ Milkwalker ให้ที
รับทราบ
ยิงไปต่ออย่าหยุดยิง ตอน
แขนขามันขาดแล้วรีบจัดการมันเร็ว เฮ้ยทำไมแขนขามันงอกขึ้นมาอีกแล้วอะ
พบข้อมูลแล้ว ตัวนี้มันมีเกราะกำบังอยู่ เป็นกล่องตรงกลางตัวมัน ต้องทำลายทิ้ง
รับทราบงั้นพวกเราต้องจัดการที่กล่องนมของมัน
กล่องนมมันแข็งมากเลยอะยิงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
เขาว่าเราต้องยิงไปที่ปากของมันตอนที่มันกำลังพ่นพลังใส่เรา
ภารกิจสำเร็จแล้ว
ตอนนี้ฉันจับสัญญาณได้ว่ามันยังไม่ตาย
ว่าไงนะ เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย
พวกมันไงบ้าง
เขาไม่เป็นไร
ทำไมมันไวแบบนี้เนี่ย ยิงไม่โดนเลยอะ
นั่นน่ะสิ เตยค้นหาจุดอ่อนตัวนี้ให้ที ไอ้พึ่งมาหลบหลังต้นไม้เร็ว มาเร็ว เตยหาจุดอ่อนมันได้หรือยัง
ตัวนี้มันมีความรวดเร็วมาก พยายามหยุดขามันไว้ให้ได้
รับทราบ
ขอบคุณค่ะ โอ๊ยท้องอ่ะ เฮ้ย
เราจะจัดการมันได้จริงๆหรอ
เราต้องทำได้ดิไม่งั้นเด็กๆบนโลกจะไม่ปลอดภัย
ใช่ไปเร็วไปช่วยกัน เฮ้ย เตยอัปเกรดอาวุธให้เราได้ไหม
ได้ รอสักครู่
ไอ้มาหลบหลังต้นไม้ก่อนเร็ว
อัปเดตเรียบร้อยแล้ว ปืนน้ำแข็งจะช่วยหยุดศัตรูได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้น
รับทราบ เฮ้ยเป็นปืนน้ำแข็งจริงด้วยอ่ะ ไอ้เราต้องช่วยยิงที่ขามันให้ได้นะ พึ่ง พึ่งต้องเป็นคนจัดการคนสุดท้ายนะ
เดี๋ยวเขายิงล่อมันให้เองรีบเล็งที่ขามันไว้นะ
ทำไมมันไวอย่างนี้เนี่ย เราต้องหาจังหวะตอนที่มันหลบจากไอซ์แล้วยิงมันให้ได้ ล็อกเป้าได้แล้ว ไอ้ยิงขายข้างยิงมันไว้เร็ว พึ่งมัวทำอะไรอยู่รีบจัดการมันเร็ว
เร็วพึ่งพลังน้ำแข็งนี้มันอยู่ได้ไม่นาน
ถ้าเรายังกลัวอยู่แบบนี้ เราจะช่วยใครไว้ไม่ได้เลย ในที่สุดเราก็ทำได้แล้ว
ปลดล็อกตัวเองได้สักทีนะพึ่ง
ทำได้แล้วนะพึ่ง
ภารกิจสำเร็จ
DING DONG DAD